สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วนะจ๊ะ แป๊บเดียวเอง วันนี้จะจะเอาท่าสำหรับคนปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ ใครเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าสายเกาหลีที่แบบว่าจ้องคอมนานๆ ใช้มือในการจับ เอ่อ โทรศัพท์ในการดูซีรีส์นานๆ หรือไม่ก็ อาจจะโน้มตัวในการดูคอมดูซีรีส์แบบจอยนะคะ ก็เลยเอาท่าวันนี้มาฝากนะคะ soft soft basic ง่ายที่สุดใครๆก็ทำได้ ทำบ่อยๆยิ่งดีนะคะ จะได้หายปวดหายเมื่อยคอบ่าไหล่นะคะ โอเค ไปดูกันเลยจะเอาท่าอะไรมาฝากบ้างวันนี้ค่ะ
นอนลงค่ะ กอดเข่าเข้าหาตัวนะคะ ใครที่ตึงหลังมากๆ ถ้ากอดเข่าเนี่ยจะช่วยยืดหลัง กอดเข่าให้ชิดอกเลยนะคะ โยกเบาๆซ้ายขวาเพื่อให้คลึงกล้ามเนื้อหลังของเรานะคะ การกอดเข่าเป็นท่าง่ายๆในการยืดหลังส่วนล่างนะคะ ทำเวลานอนอยู่บนเตียงสบายที่สุด ถ้าทำบนพื้นแข็งๆตอนฝึกโยคะก็จะนวดหลังได้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวท่าต่อไปเราจะบิดไปทางซ้ายทางขวานะคะ ชันขาขึ้น กางมือออกทั้งสองข้างนะคะ บิดไปทางซ้ายค่ะ วาง ขาไปทางซ้ายค่ะ เอามือ วางที่หัวเข่าซ้าย หันหน้าบิด ไปทางขวาฝั่งตรงข้ามกับเข่านะคะ ยืดกดหัวไหล่ขวาลงไปเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านี้เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ ไม่ต้องฝืนนะคะ อาจจะมีแบบตอนที่ ทำอาจจะมีเสียงกรอบแกรบเล็กน้อยไม่ต้องตกใจนะคะ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะ บิดไปทาง ด้านขวา หันหน้าไปทางด้านซ้าย ทุกท่าที่เราทำนะคะ หายใจลึกยาว ให้ ไม่เกร็งไม่ฝืนร่างกาย ให้ลมหายใจอยู่กับ การหายใจเข้าหายใจออก ทีนี้เราจะบิดแบบไวขึ้นนะคะ ซ้ายขวา สิบ ครั้ง หันหน้าคนละด้านกับเข่านะคะ เริ่มด้านไหนก่อนก็ได้ค่ะ ซ้าย หนึ่ง ส อง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าใครทีนี้ชันขาซ้ายขึ้นมาค่ะ เท้าขวาพาดเป็นเลขสี่ ค่อยๆงอเข่า ใครที่จับถึงสอดมือจับไปที่หน้าแข้ง ถ้าใครไม่ถึงจับที่ต้นขาได้ค่ะ แล้วหายใจเข้า ออกยกศีรษะขึ้นมาเบาๆนะคะ สบายๆนะคะ ได้แค่นั้นแค่นั้นไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆผ่อนคลายนะคะ ค้างท่า แล้วก็เอาใจไปอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ลึกๆยาวๆนะคะ ท่านี้ช่วยนวด นวดบริเวณด้านในช่องท้องนะคะ ใคร ถ้าใครไหวก็ค้างได้แปดลมหายใจเลยก็จะดีนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ ใจสบายๆค่อยๆผ่อนคลายนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ ขาซ้ายขึ้นไปค่ะ ถ้าใครจับถึงเท้าได้ใช้มือจับถึงเท้าได้เลยค่ะ หัวเข่าตึงนะคะ ถ้าใครไม่ไหวก็จับที่ข้อเท้าได้ค่ะ จับสบายๆหายใจเข้า ดึงขาเข้าหาหน้าอก พยายามกดคางชิดอกไว้นะคะ ไม่แอนแหงนคอนะคะ กดคางลงให้ศีรษะราบไปกับพื้นนะคะ หายใจลึกๆยาวๆนะคะ ยืดทั้งขาแล้วก็ยืดทั้งสะโพกนะคะ ท่านี้ได้ two in one เลยนะคะ หายใจลึกๆค้างท่า หายใจเข้าหายใจออกลึกๆนะคะ ถ้าใครไหวก็งอข้อศอกเข้าหาขานะคะ ลำตัวเราจะได้ยืดเพิ่มขึ้นได้นะคะ ต่อไปเปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ชันขาขวา ซ้ายวางพาดเป็นเลขสี่ค่ะ กอดเข่าเข้ามาชิดอกค่ะ ถ้าข้างนี้จะตึงกว่าก็เป็นเรื่องปกตินะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากให้ตึงมากขึ้นนี่กระดกเท้าทั้งสองข้างขึ้นนะคะ มันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อสะโพกเพิ่มขึ้นค่ะ พักค่ะ ค่อยๆวางศีรษะวางลง วางศีรษะราบลงไป เตะขาขึ้นไปค่ะ เอามือจับที่ข้อเท้า หายใจเข้า หายใจออกดึงขาเข้าหาลำตัว พยายามไม่ให้สะโพกลอยขึ้นมานะคะ พยายามกดสะโพกลงให้ติดพื้นนะคะ หายใจลึกๆนะคะ ไม่เชยคางขึ้นนะคะ เอาคางติดกับหน้าอกไว้นะคะ เอาแค่พอตึงนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องท่านะคะ ว่าจะตึงไม่ตึงแค่ไหนนะคะ เอาแค่ไหนแค่นั้นไม่เป็นไร ไม่ต้อง ไม่ต้องเน้นท่าสวยนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ พอฝึกเสร็จเราจะรู้สึกเลยว่าเราเบาสบายตัวขึ้นนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ คลายขาออกมาค่ะ ท่านี้ทำสักสองรอบจะดีมากเลยค่ะ ทีนี้เรายกตัวไขว้เท้า ยกตัวนั่งยองนะคะ แยกเท้าห่างกว้างๆไว้นะคะ เอามือ มือวางที่ด้านในหัวเข่านะคะ หายใจเข้ายืดหลังตรง ออกแล้วค่อยๆเดินมือไปด้านหน้านะคะ ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้านะคะ เอาเท่าที่ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องเข่าทำท่านี้ได้จะดีนะคะ พยายามไม่เลี่ยงท่านะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหว คือติดพื้นได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะบาดเจ็บนะคะ พยายามกดส้นเท้าลงให้แน่นนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆดันตัวขึ้นมาค่ะ ออกเบาๆค่ะ ทีนี้นั่งลงค่ะ เดี๋ยวจะจะหันมาให้ดูด้านหน้านะคะ เราจะยืดข้อมือ ข้อมือนะคะ หงายข้อมือนะคะ วางที่หัวเข่านะคะ ค่อยๆยืด เขม่าท้อง โก่งหลังเพื่อยืดช่วงแขนของเรานะคะ ยืดฝ่ามือของเรานะคะ เขม่าท้องโก่งหลังนิดนึง หายใจลึกๆยาวๆนะคะ ถ้าตึงมากอาจจะเหยียดศอกตึงไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวนะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ไม่ฝืนตัวเองนะคะ ฝึกโยคะต้องใจเย็นๆนะคะ คลายค่ะ ทีนี้ คว่ำมือลงค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อกี้ ยืดตัวขึ้นมา แขม่วท้องโก่งหลังนะคะ จะตึงข้อมือมากไม่ต้องตกใจนะคะ คือ คือดีกับเราสำหรับคนที่ชอบเล่นมือถือด้วยนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ หายใจลึกๆยาวๆนะคะ ผ่อนลมหายใจลึกๆยาวๆนะคะ ไม่เกร็งนะคะ พักค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ สะบัดมือเล็กน้อยค่ะ ทีนี้ประสานนิ้วมือทั้งสิบค่ะ บิดยกข้างหนึ่งขึ้น ยืดนิ้วอีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เปลี่ยนข้างค่ะ โอเค สะบัดมือคลายนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ ท่านี้ดีต่อ ต่อเรานะคะ ทำบ่อยๆในชีวิตประจำวันได้นะคะ ต่อไปเราจะยืดคอกันนะคะ หันหน้าไปทางด้านซ้ายนะคะ สี่สิบห้า องศา เอามือด้านซ้ายจับท้ายทอย หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดคางให้ชิดไหปลาร้านะคะ จะรู้สึกตึงที่ช่วงคอสะบัดด้านหลังนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆนะคะ หายใจกลับขึ้นมาตรงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า สี่สิบห้า องศาค่ะ ออกกดคางลงค่ะ พยายามยืดหลังตรงไว้นะคะ ท่านี้จะตึงต้นคอนะจ๊ะ พักกลับมาที่เดิมตรงกลางค่ะ มือกลับด้านซ้าย มือซ้ายวางใต้คาง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเชยคางขึ้นด้านบนค่ะ พักกลับมาตรงกลางค่ะ หันไปทางขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเชยคางขึ้นค่ะ ก้มศีรษะเราก็ต้องมีเชยคางขึ้นนะคะ เพื่อเป็นท่า เอ่อ แก้กันนะคะ กลับมาตรงกลางนะคะ ทีนี้ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ หันไปซ้ายค่ะ สี่สิบห้า องศา มือซ้ายจับหายใจเข้า ออกก้มลงค่ะ พักกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้หันไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ข้างขวาค่ะ หายใจเข้า ออกก้มลงค่ะ พักกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เชยคาง กลับด้านซ้ายมือซ้ายหายใจเข้า ออกค่อยๆเชยคางขึ้นไปค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หันไปด้านขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเชยคางขึ้นค่ะ พักกลับมาตรงกลางค่ะ ไหล่ไปด้านหลังก่อนนะคะ เอามือแตะไว้ที่ต้นขานะคะ มือไม่ขยับขยับแต่ไหล่นะคะ สอง หมุนกว้างๆนะคะ สาม สี่ ห้า หมุนกลับค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ สบายขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ ใครทำท่าโยคะวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของเจเรียบร้อยแล้ว ก็จะหายปวดหายเมื่อยแล้วก็สามารถดูซีรีส์เกาหลีได้ยาวๆนะจ๊ะ ใครอยากได้ท่าอะไรก็เม้นไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปก่อนใครด้วยนะคะ เวลามีแจ้งเตือนเราจะได้รู้ว่าจอยลงคลิปใหม่คุณจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาฝากบ่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ช่วยสนับสนุนจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ